เอานักเรียนพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
มาถอดบทเรียนอารยเกษตรแป๊บหนึ่งสัก5 นาที10 นาทีอยากรู้จังว่าเด็กคิดอะไรอยู่กับอารยเกษตรครูจะได้คิดต่อว่าครูควรจะทำอารยเกษตรต่อไหมในโรงเรียนนี้นะแต่ครูทำประเมินโครงการไปแล้วอ่ะถ้าพร้อมแล้ว ส่งสัญญาณให้หน่อยว่าพร้อมยังไง
ทุกคนพร้อมสามสองหนึ่ง
พร้อมทำอะไร พร้อมทำอะไร พร้อมที่จะคุยด้วยแล้ว ฮะพร้อมยัง พร้อมแล้ว อ่ะอยากถามยังเลยทำอะไรเกษตรมาคุณครูสร้างเครื่องมือมาครึ่งปีปี64นะ แล้วก็มาเปิดสอนวิชาอะไรเกษตรที่เป็นวิชาเพิ่มเติม อีกหนึ่งภาคเรียนแล้วและภาคเรียนที่สองก็กำลังจะไปอีกครึ่งภาคเรียนกำลังจะหมดและโดยเฉพาะพี่ป.6 กำลังจะจบการศึกษาอยากรู้ความคิดว่าที่ครูเอาวิชาและเกษตรมาใช้ในโรงเรียนอ่ะ นักเรียนคิดว่าคุณครูเหนื่อยไหม ที่ทำอะไรเกษตรคุณครูเหนื่อยไหมนักเรียนคิดว่าคุณครูเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
เหตุผลประกอบค่ะ เพราะ ทำไมคิดว่าคุณครูเหนื่อย คิดเอาไม่มีเหตุผลประกอบอันนี้มีคำถามที่สอง ห้องเรียนที่เราสร้างไว้ทั้งคุณครูทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองมีทั้งหมดกี่ห้อง
10 ห้องค่ะ
10 ห้องอ้าวเดิมก็ทำ9 ห้องเลยทำไมเป็น10 ห้อง มันเหลือมาเหลือได้ด้วยนะเหลือมาแล้วนะคือกำไรไม่ที่เหลือเนี่ย กำไรหรือขาดทุน กำไรเหรอ อ้าวคำถามต่อไป คนที่มีส่วนสำคัญที่สุดในการทำงานการเกษตรคือนักเรียน ถามตัวนักเรียนเองว่านักเรียนเหนื่อยไหมเอาทีละคน นักเรียนเหนื่อยไหมเรียนวิชาอะไรเกษตรหรือทำงานอะไรเกษตร เอาเริ่มจากขวาสุดค่ะ
เหนื่อยค่ะ
เอา มีเหตุผลได้ไหมคะ บอกสิมีเหตุผลต่อเลยค่ะ นี่คุณครูตั้งคำถามนักเรียนตอบเองเพราะมันเป็นความคิดของนักเรียน ใครจะตอบยก แต่ต้องมีทุกคนเอาไปแตงโมว่าไงคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะเพราะอะไรอ่ะไม่เหนื่อยค่ะ
เพราะ เราทำด้วยใจแล้วก็ทุกคนก็มาช่วยกันเราไม่เหนื่อยอยู่แล้วมีแต่รอยยิ้มค่ะ
เอาแตงโม
ไม่เหนื่อยค่ะ เพราะเราทำเพื่อโรงเรียนจะได้พัฒนาโรงเรียนขึ้นมา
เอาตอบตามหลังไปเลยค่ะ ตอบเลยเป็นสิทธิ์ของทุกคนแล้วตอบได้อิสระเหนื่อยไม่เหนื่อยตอบได้หมดไม่มีปัญหาเลย
ไม่เหนื่อยค่ะ เพราะหนูอยากให้โรงเรียนมีวิชาอารยเกษตรค่ะ
ไม่เหนื่อยครับ ผมอยากให้โรงเรียนมีแต่ความดีต่อเกษตรกร
ไม่เหนื่อยค่ะ ถึงเหนื่อยก็เห็นมีรอยยิ้มค่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะ ถ้าพวกเราทั้งโรงเรียนและทุกคนได้ช่วยกันค่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะ เพราะว่าทุกคนมีความสุขแล้วก็สามัคคีกันค่ะ
ไม่เหนื่อยครับ เพราะว่าได้ทำช่วยทำกับเพื่อนๆครับ
ก็เสียงหายหมดแล้วอ่ะ
ไม่เหนื่อยครับ
ฮะ
ไม่เหนื่อยครับ ได้ช่วยกันทำแล้วก็ช่วยกัน ได้ช่วยกันดูแลด้วยครับ
ไม่เหนื่อยครับ เพราะว่าอยากให้โรงเรียนได้ดีครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ เพราะว่าอยากให้โรงเรียนพัฒนายิ่งดีขึ้น
ไม่เหนื่อยครับ เพราะทุกคนร่วมด้วยช่วยกันครับ
ไม่เหนื่อยครับ เพราะว่าโรงเรียนไม่ต้องไปซื้อผักที่ตลาดครับ
ต่อไปนี้จะให้ดูวิดีโออันหนึ่งที่เป็นคลิปวิดีโอที่ทางคณะทำงานอารยเกษตรทำให้เราทำให้โรงเรียนบ้านทุ่งส้มป่อยโดยเฉพาะ เพื่อเก็บงานของโรงเรียนบ้านทุ่งส้มป่อยไปให้เป็นตัวอย่างของคนอื่นดู แล้วเขาบอกว่าโรงเรียนบ้านทุ่งส้มป่อย สามารถทำอารยเกษตรที่เป็นต้นแบบ เป็นแก่นแท้ของอารยเกษตร ให้คนอื่นดูได้นะเพราะเราไม่ได้ติดกับดักเรื่องงบประมาณ เราไม่ได้ติดกับดักว่าใครจะต้องมาช่วยเหลืออะไรยังไงทั้งสิ้น เพราะเราทำด้วยตัวเราเองทำด้วยฝีมือของใครบ้าง ของนักเรียนของใครอีกคะผู้ปกครองของใครอีกครู แล้วก็สิ่งสำคัญคนที่ไม่เป็นผู้ปกครองเลย ชาวบ้านคนในชุมชนเห็นไหมคะบางคนไม่ได้เกี่ยวกับนักเรียน เราไม่มีเป้าหมายเมื่อกี้ที่ดูใครยิ้มบ้างใครยิ้มยกมือ ใครได้ยิ้มบ้างที่ยิ้มพอยกมือสูงๆเลยที่ยิ้มได้ยิ้มแน่นอนเลยเมื่อกี้ที่เห็นแล้ว ที่ยิ้มเพราะเห็นอะไร เห็นตัวเองใช่ไหมเออครูแอบหันไปมองเหมือนกันแล้วว่า พอภาพคนนี้ขึ้นมา พอภาพคนนี้ขึ้นมา คนนี้ยิ้มไหมภาพคนนี้ขึ้นมายิ้มไหมอ่ะเอามือลงเด็กที่นี่ก็เรียบร้อยแหละถ้าอายกก็ยกอยู่นั่นถ้าไม่เอาลงก็ไม่ต้องเอาลงนิสัยเรียบร้อย ยิ้มกับทุกคน แล้วถามว่าน้องที่อยู่ในวิดีโอเขายิ้มไหม แล้วตอนเรายิ้มอ่ะมันรู้สึกยังไงอ่ะ มันรู้สึกยังไง มีความสุขแล้วภูมิใจกับสิ่งที่ได้ทำไหม ภูมิใจก็เหมือนกันครูก็แอบยิ้มเวลาเห็นรูปเด็ก เวลาเมื่อกี้ครูหันไปมองเกาซิวเห็นมองตัวเองยิ้มไหมยิ้มครูก็แอบยิ้มไปหันไปมองเชียร์ก็ยิ้มใหญ่แล้วเจดีพอวิดีโอออกมา อย่างนี้เลยเห็นไหมคะ เห็นใช่ไหม บูมไม่ได้ยิ้มเลยเหรอ ไม่ยิ้ม ไม่ยิ้มเพราะว่ามันกระด้าง หัวใจยังไม่บางพอ ก็โทษใครไม่ได้เนาะบางต่อไปเดี๋ยวมันจะบางลงมาเองเรื่อยๆเรื่อยๆมีรูปตั้งหลายรูปแต่ไม่ได้ยิ้มน่าเสียดายแสดงว่าคุณยังไม่เจอความสุขของตัวเองจริงไหมคะอ่ะทีนี้ ภาพสุดท้ายที่ครูค้างไว้อะ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของใคร ของใครคะ ของในหลวงรัชกาลที่ 10ลองอ่านอันนี้ดิคะว่าที่เราทำมามันตรงโจทย์หรือยัง อ่านพร้อมกัน
อารยเกษตรจะเป็นต้นแบบตัวอย่างของความสำเร็จทางด้านรูปธรรมและนามธรรมโดยน้อมนำองค์ความรู้ของเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ตลอดจนคุณธรรมจากการได้ลงมือลงใจศึกษาและปฏิบัติด้วยตนเองจนเกิดผล
แล้ววันล่างทำไมไม่อ่านอ่ะ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวอันนี้เป็นพระราชดำรัสที่มาในส่วนของอารยเกษตรอ่ะครูถามว่าอารยเกษตรเราทำยัง ทำแล้ว พระองค์บอกว่าจะเป็นต้นแบบตัวอย่างของความสำเร็จ ใช่ไหม ประเมินตัวเองก่อนนะคะตอนนี้ประเมินนักเรียนเองก่อน ของโรงเรียนบ้านทุ่งส้มป่อยเป็นต้นแบบตัวอย่างของความสำเร็จได้ไหม
ได้
เหมือนที่ในหลวงบอกไหม เหมือนแล้ว เหมือนหมดหรือยัง ยังอะไรที่มันไม่เหมือนนะถ้าอย่างนั้น คิดออกไหม ใครที่ยังไม่เหมือนอยู่ตอนนี้ นักเรียน ยังไม่สามารถเป็นต้นแบบได้ แล้วคิดว่านานไหม ไม่นาน ทางด้านรูปธรรมรู้จักไหมคะทำรูปธรรม สิ่งที่เราทำแล้วมันงอกมันเงยอยู่มันเห็นอยู่ห้องเรียนอย่างเงี้ยเป็นไหมคะตอนนี้ เป็นไหมคะที่โรงเรียนบ้านทุ่งส้มป่อย
เป็น
เป็น และนามธรรม นามธรรมก็คือสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้ ไม่เห็นอยู่บนผืนดิน แต่มันอยู่ในอะไรบ้าง มันอยู่ในตัวคน มันอยู่ในสำนึก มันอยู่ในจิต มันอยู่ในใจ มันอยู่ในความรู้สึกที่นักเรียนนั่งยิ้มอ่ะนั่นคือนามธรรม ฉะนั้นโครงการนี้ต้องการให้เด็กเป็นยังไง ให้เด็กเป็นยังไง
มีความสุข
ให้เด็กมีความสุข มีรอยยิ้ม มีความรัก มีความสามัคคี แล้วมีอะไรอีก เป็นอะไรล่ะ สุดท้ายต้องการให้เป็นอะไร เป็นคนดี โดยน้อมนำองค์ความรู้ของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เราทำอยู่เนี่ยรู้จักพอ ที่คุณครูพยายามบอกนักเรียนว่า ให้ประหยัด ให้อดออม ให้กินของที่มี ให้อยู่แบบวิถีคนไทยจำได้ไหมคะ อันนั้นแหละใช่ และทฤษฎีใหม่ที่เราทำก็คือ จากเดิมที่แปลงเกษตรเราทำอยู่อย่างเงี้ย เดิมเราทำอย่างนี้ไหมคะ ไม่ทำ แล้วตอนนี้เราก็ใช้วิธีการธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ เนี่ยเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วก็เอาเรื่องคุณธรรม จากการได้ลงมือทำ เจอคุณธรรมไหมตอนลงมือทำ เจอไหมคะ เจอไหม ตอนลงมือทำไม่ว่าห้องเรียนไหนที่เราไปทำอะเจอไหม
เจอค่ะ
เจอ นั่นแหละ แล้วเกิดจากการลงมือทำ แล้วก็เรียนรู้และปฏิบัติด้วยตนเองจนเกิดผล ฉะนั้นถ้าเรียนไม่ทำนักเรียนจะเจอไหม
ไม่
ไม่เจอ เอาคนไหนที่ลงไปทำแล้วเจออันนี้เหมือนที่ในหลวงบอกอะ เจอไหมคะ อ้าวใครเจอแล้วยกมือ ใครเจอคุณธรรม ความสำเร็จที่จากการได้ลงมือไปทำแล้วอ่ะที่1 ปีที่ครูสร้างห้องเรียนมาแล้วเรียนไปช่วยทำปีครึ่งแล้วเนี่ย บางคนปีครึ่งแล้วนะเหมือนเด็กที่ย้ายมาใหม่ก็แค่ปีเดียว เด็กที่ย้ายมาจากอื่นก็ได้แค่ครึ่งปีอย่างเงี้ย แต่ถามว่ามันเกิดจากที่เราไปลงมือทำจริงๆไหม นั่งอยู่ในห้องเรียนจะเจอสิ่งนี้ไหม เจอไหมคะ
ไม่
ไม่เจอ ใครเจอแล้วยกมือ ใครเจอแล้วยกมือ เจออะไร ที่เจอแล้วเจออะไร เจออะไร ความสำเร็จ เจออะไร เจอรอยยิ้ม เจออะไร เจอความดี
ความภาคภูมิใจค่ะ
ความภาคภูมิใจ ความสามัคคี ความสามัคคี เจออะไรคะที่ไม่เจอ เราจะเจอไม่เหมือนชาวบ้านเขา เหมือนก็ได้ ไม่เหมือนก็ได้ แต่เราเจออะไร เยอะแยะเลยที่เจอนะ เจออะไรคะ เจออะไรคะ เจอความสุขถูกต้อง เจอรอยยิ้ม ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เจอมาเจออะไรนะ ความสามัคคี
เจอความสุขค่ะ
เจอความสุข
เจอความรู้ค่ะ
เจอความรู้
เจอความสำเร็จค่ะ
เจอความสำเร็จ นั่นแหละนักเรียนเจอหมดเลยเหมือนที่ในหลวงบอกไหม เหมือนไหมคะ แล้วครูถามว่าระหว่างเราทำกับไม่ทำอ่ะ อะไรควรจะเลือก ควรจะเลือกอะไร ควรจะเลือกทำ แล้วคิดว่าจะเอาไปทำที่บ้านไหม ที่บ้านตอนนี้มีแปลงเกษตรสักแปลงเนี่ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ อีกปีนึงก็ใกล้ โอเค นักเรียนจะรู้ว่าสำเร็จได้จริง ไม่มีพระมหากษัตริย์องค์ใดที่ตรัสออกมาแล้วไม่ถูกต้อง ใช่ไหมคะ แล้วเป็นจริงตามที่พระองค์ตรัสไว้ไหม เป็นจริงไหม ที่ครูเจอมากกว่านั้นน่ะ มันไม่ใช่แค่รอยยิ้ม มันไม่ใช่แค่ความสุข มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จ แต่มันเจออะไรรู้ไหม มันเจอคนดี จริงไหม นักเรียนยิ่งเจอคนดีไหม ถามจริง เจอคนดีมากขึ้นไหม ตอนครูมาอยู่ใหม่ๆ ไม่ได้เจอคนดีมากขนาดนี้นะ หลังจากทำอารยเกษตรมันจะเจอคนดีเรื่อยๆ เพราะอารยเกษตรเป็นตัวที่หลอมให้คนกล้าที่จะออกมาบอกว่าฉันเป็นคนดี จากเดิมเขาอาจจะเป็นคนดีแต่แอบอยู่ที่บ้าน จริงไหมคะ ก่อนครูมาอยู่ต่างคนต่างอยู่ใช่ไหม นักเรียนก็บอกว่าโรงเรียนนี้เป็นไง รกมาก จำได้ไหมคะ
ได้
แล้วทุกที่ก็เนี่ย ไอเนี่ยข้างหลังเนี่ยเหมือนป่าอเมซอนเลย จริงนะ ฉะนั้นเราเจอแล้วความสำเร็จ นักเรียนคิดว่าจะทำต่อไปไหม อยากให้โรงเรียนทำต่อไหม โอเค นี่คือสัญญาแล้วนะ ฝากไว้ที่น้อง ป.5 เป็นหลัก พี่ ป.6 จบแล้วก็ช่วยเราได้ งั้นฝากไว้แค่นี้แหละ ถอดบทเรียนวันนี้ อยากให้รู้ว่าที่ในหลวงให้พระราชดำรัสออกมา นั่นคือสิ่งที่คุณครูกำลังทำอยู่ และครูจะบอกให้ว่าคำถามที่ครูถามนักเรียนแล้วนักเรียนคิดว่าคุณครูเหนื่อยไหม เมื่อกี้จำได้ไหม
จำได้
แล้วตอบว่าคิดว่าคุณครูแต่ละคนเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยหรือไม่เหนื่อย เหนื่อยหรือไม่เหนื่อย เมื่อกี้ตอบว่าเหนื่อย ครูจะเฉลยให้ว่าเหนื่อย แต่ทำไมเขาทำได้อยู่ตลอดเวลาเลย
เขาเจอความสุขค่ะ
เพราะเขาเจอความสุข เจอความสำเร็จ แล้วสิ่งที่เขาทำอยู่เพื่อใคร เพื่อนักเรียน แล้วสิ่งที่ดลบันดาลใจให้เขาทำอยู่ได้ แล้วมันมีแรงอยู่ทุกวันคือ รอยยิ้ม นอกจากรอยยิ้มคือในหลวงรัชกาลที่ 10 เพราะคุณครูทุกคนเป็นข้าราชการ เป็นข้าในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เขาก็เลยต้องทำ เหนื่อยนั้นเมื่อหายได้ นอนคืนเดียวก็หาย แต่เราจะหายเหนื่อยก็เราเห็นความสำเร็จ เพราะในหลวงต้องการให้เด็กคนไทยเป็นเด็กดี เป็นคนดี หน้าที่ครูคือสร้างเด็กดีให้สังคม ให้ประเทศชาติ โอเค ฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณครับ
ทุกคนเดินขบวน สาม สอง หนึ่ง